ในช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายประเทศในทวีปเอเชีย สามารถพบเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่เรียกว่าสุริยุปราคาวงแหวนไฟ ซึ่งเกิดจากการที่ดวงจันทร์ซ้อนทับกับดวงอาทิตย์ จนเกิดเป็นวงแหวนสีทองขนาดใหญ่นะคะ โดยปรากฏการณ์ดังกล่าวจะเคลื่อนตัวข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก ให้ชาวสหรัฐอเมริกาในฝั่งตะวันตกได้สัมผัสต่อไปค่ะ ในประเทศญี่ปุ่นได้มีการจัดบริการจุดรับชมสุริยุปราคาวงแหวนแห่งไฟ ตามโรงเรียนแล้วก็สวนสาธารณะนะคะ ส่วนประชาชนบางส่วนก็นำเรือหรือว่าเครื่องบินส่วนตัวออกมา เพื่อรับชมปรากฏการณ์ดังกล่าว ชาวญี่ปุ่นกล่าวค่ะว่าสาเหตุที่พวกเขาตื่นตัวเช่นนี้ ก็เป็นเพราะว่าปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวนแห่งไฟ พบเห็นครั้งล่าสุดบนท้องฟ้าประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี 2382 นะคะ และจากการรายงานก็พบค่ะว่าการตื่นตัวของผู้คนเช่นนี้มีขึ้นที่ประเทศจีนแล้วก็ไต้หวันด้วยเช่นกันค่ะ โดยนายเจฟฟรีย์ นิวมาร์ก นักดาราศาสตร์จากองค์กรนาซากล่าวว่าสุริยุปราคาในบางชนิดสามารถเกิดขึ้นได้ทุกปีนะคะ แต่ว่าการเกิดเป็นรูปวงแหวนสีทองขนาดใหญ่เช่นนี้ สามารถเกิดขึ้นได้ยากค่ะ โดยครั้งต่อไปของปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวนแห่งไฟนั้น นักดาราศาสตร์ดังกล่าวคาดค่ะว่าจะมีขึ้นในปี 2566 หรืออีกกว่า 10 ปีข้างหน้าค่ะ